สวัสดีครับผมเจอกันแล้วกับคลิปนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านนาเดื่อตำบลนาเดื่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับผม รถคันนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ของพี่นพกรนะครับผม ทำการติดตั้งเกียวดันทดสเตอร์แล้วก็ชุดลูกดาวหกแฉกนะครับผม เป็นรถ ดี ซี เจ็ดสิบ จี รุ่นแรกๆเลยนะครับผมคันนี้ รถสิบกว่าปีแล้ว ติดตั้ง สวยงามนะครับผม <coughs> นะครับติดตั้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงพี่ งามป่ะ สุดยอดเนี่ย
ความแข็งแรงเป็นเป็นเยี่ยม
นี่ ติดตั้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่องานโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจนาวรัตน์นะครับผม หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ